อ่ะอ่ะ อ่ะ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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ มีคนบอกไลฟ์หมุนนะฮะยังเป็นอยู่ไหมดีขึ้นไหมหายหมุนยัง หายหายหมุนยังดีขึ้นไหมไลฟ์ เอ่อผมผมต้องการเช็คผมผมเช็คหน่อย น่าจะน่าจะดีขึ้นนะ น่าจะดีขึ้นหวังว่าจะดีขึ้นสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีคุณเมลสวัสดีครับสวัสดีครับมันหมุนเพราะเน็ตหรือไลฟ์ไม่รู้เหมือนกันสวัสดีคุณเกตนะครับคุณเกตผมบอกว่าใช่มันหมุนน่ะไม่นะไม่ไม่ไม่ หายไปนานเกินตอนแรกนึกว่าตกคอทาน <laughs> ตกส้วมตาย <laughs> สวัสดีคุณปัณวิทย์ครับสวัสดีคอปเตอร์ครับสวัสดีครับคุณเซนสวัสดีครับคอปเตอร์คุณที่มามาดูนะไม่เจอกันนานเมื่อวานผมต้องเมื่อวานผมอ่าหยุดไลฟ์ไปเพราะว่าต้องทำ โอ ที ค่อนข้างดึกนิดนึงนะครับก็ขอโทษด้วย อืม คุณเกดบอกว่ามาแล้วสวัสดีคุณเซนค่ะไม่ได้เข้าไลฟ์มาสักพักหนึ่งเลยวันนี้มาหาสวัสดีคุณเคครับใช่คุณเคไหม ใช่สิใช่ไหมต้องเป็นคุณเคสิสวัสดีครับสวัสดีครับ เสียพี่เซน ดีขึ้นแล้วดีขึ้นก็ดีแล้ว ถ้าเกิดว่าช่องแบบมันลื่นขึ้นผมก็ดีใจครับยังจำผมได้อยู่เปล่าจำได้ครับปณวิทย์คุณคุณปณวิทย์ที่ตั้งชื่อเล่นให้ตั้งชื่อเล่นให้คุณอ่า ให้คุณเซีย ใช่ไหม คุณเซียป่าวะ <laughs> คุณมันนานมันนานมันผ่านมาปีนึงแล้วผมผมก็ความจำผมก็ซ่าๆคุณเคบอกใช่ค่ะอ๋อคุณเคนี่เองไม่เจอกันนานคิดถึงนะครับคือมันบอกว่าคิดถึงเซนจังหัวร้อนอ่ะ หน่วยไปเป็นชาติ <laughs> งั้นขอบคุณที่แวะมาดูกันนะทุกคน วันนี้เรากลับมากับ Jump King โคตรตำนานเกมนี้เล่นกี่ทีผมไม่เคย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารอบนี้ผมจะเล่นมันผ่านได้หรือเปล่าเอาตรงๆเพราะว่าผมแบบผมไม่เคยเล่นมันผ่านได้สักที <laughs> Jump King นะครับ Jump King กลับมากับ Jump King หัวร้อนแน่ๆไม่ร้อนคุณเราเราธรรมชาติ gaming คุณเกศบอกว่าจำได้เปล่าจำได้ครับจำได้จำได้นะครับจำได้ผมไม่ลืมผมไม่ลืม หมายว่าเพื่อนที่โรงเรียนตั้งชื่อผมหมายว่าด็อกเตอร์โอ้ เมื่อกี้ผมเพิ่งได้งานใหม่ส่ง เที่ยงคืนนี้โอ้โหรีบทำเลยคุณคอปเตอร์ส่งเที่ยงคืนนี้ late ไม่ได้นะ late ไม่ได้ รีบทำเลยครับรีบทำเลยเดี๋ยวจะซวยเอา ผม ไม่รู้ผมจะเล่น Jump King ได้ไหม ผมหวังว่าผมจะสามารถทำได้ เอ่อ คุณบอกว่าตัดไปนะอีกนาทีต่อมาไม่มีคุณผมไม่ฮะผมไม่หัวร้อนไม่ต้องมาตัดวงตัดไปไม่อีกนาทีต่อวงต่อมาผมไม่ร้อนไม่ร้อนมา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  ไม่เคยร้อนครับ เซนไม่เคยหัวร้อนครับเซนเป็นคนใจเย็น ชิลๆทุกอย่างแบบ flow ของธรรมชาติใช่ไหมแล้วปล่อยเราปล่อยทุกอย่างให้ flow ไปตามธรรมชาติ ไลฟ์นี้น่าจะจบประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ผมไม่รู้ว่าผมจะผ่าน Jump King ได้หรือเปล่าถ้าผมคิดว่าถ้าผมพยายามมากพอผมอาจจะทำได้แต่แบบ ผมไม่เคยเล่นมันผ่านได้เลย เปิดคลิปไหมไม่เปิด ถามหน่อย เป็นหวัดเหรอถึงหายไปนานเรื่องส่วนตัวครับเรื่องส่วนตัวขอโทษที ธุระส่วนตัวครับเกี่ยวกับครอบครัวนะครับผมก็เคลียร์นานนิดนึง นะครับขอโทษที่หายไปนานนะครับ นะครับเอ่อ ทุกคนเป็นไงบ้างไลฟ์อ่าไม่ใช่ไลฟ์วันนี้วันอะไรนะวันพุธปะวันนี้วันพุธหรือวันอังคารวันพุธสิวันนี้วันพุธทุกคนเป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมวันพุธน่าจะเหนื่อยน่าดูเลยสิ ทำงงทำงานกัน ถ้าเกิดเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนก็ทำการบ้านใช่ไหมสู้ๆนะครับสู้ๆอีกสองวันท่องไว้ในใจอีกสองวัน อีกสองวันก็จะเป็นวันหยุดแล้ว และ ผมก็ รอให้มันเป็นวันหยุดไม่ไหวแล้วเหมือนกัน <laughs> โอ้ยผมอยากจะพักผ่อนเหลือเกินจิตใจของผมไม่อาจต้านทานทน ต่อได้กับการทำงานมันช่างเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน อ่า อ่านข้อความ ผมต้องเอา iPad ผมไปตั้งไว้ข้างหน้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นผมก้มต่ำแล้วถ้าเกิดว่าผมก้มต่ำมันจะดูไม่ค่อยดี ผมอยากเป็นให้มันเป็นข้อความล้วนทำไม่ได้นะอืมเสียดาย พรุ่งนี้ลาไปนอน ไม่เหนื่อยเลยชิลอยู่ที่วิไลโอ้นั่นดีครับนั่นดีชิลที่วิไลนั่นดีครับนั่นดีนั่นดีนั่นชิล ไหนดูซิ ผมมีวิธีเปิดเป็น YouTube แบบใน Google ไหมผมต้องการจะเปิดข้อความให้มัน มี Google แบบชัดเจนแจ่มแจ้งอ่าผมต้องเปิดเป็น YouTube สิ ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็เซ็น แล้วให้ข้อความมันเป็นเต็มๆอ่าผมปิดนี่ก่อนโอ้มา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 เซน search ไปเซน S E N เซน K O R E T A N E ป่ะทานี้ นี่ไงเจอละ ปามปะปาม เข้าไปในช่องตัวเอง ผมเข้าไปในไลฟ์สด ครับ ทำไมผมไม่เห็นไลฟ์สดตัวเอง มาละ อืมทำไมผมไม่เห็นไลฟ์สดตัวเองอ่ะผมอยากผมจะดูข้อความอ่ะอืม อ่าอืม ผมอยากเห็นข้อความไลฟ์สดนะแต่ผมดูไม่ได้ อืม ให้ตายเถอะ เดี๋ยวแก้ทีหลังกันเลยมั้ง ผมเป็นว่าทำเสียงนาฬิกาปลุกนะครับกริ๊ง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 ตื่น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 นั่นไงเสียงนาฬิกาปลุกคุณ ตื่นเลย เจอเสียงนาฬิกาปลุกเข้าไป มา เล่น Jump King กันดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงละผมไม่มีอะไรจะพูดพร่ำทำเพลง ผมเล่น Jump King เลยผมจะเล่นมันให้ผ่านให้ได้นี่แหละ แต่ผมขอเปิดเกมก่อน Jump King ห้าม Jump King Jump King ผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนวะ ผมลืมโฟลเดอร์ตัวเองไปแล้วนะว่าผมเก็บ Jump King ไว้ในโฟลเดอร์ไหน <laughs> อ่า Jump King Jump King นี่ไงผมเจอละ Jump ไป Jump ไป Let us jump up in the air เอาแบบโหดครับนาฬิกาปลุกไม่ผมเจ็บคอ <laughs> ไม่ ไม่เอา ปึ๊บปึ๊บโอเค อืมอืม เอ่อลอง tab ดู รอเกม run ล่ะ ต้องต้องรอเกม run หรือเปล่า ตืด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 อืมโอ้มาละ อ่าปรับไปที่หน้าจอนี้นะครับแล้วเราก็ ปิดนี่เอ่อเปิด Jump King ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมัน cap หรือเปล่านะ เออปึ๊บเราเปลี่ยนจาก เกม Capture เป็น Windows Capture แล้วเปลี่ยนให้เป็น Jump King อ่าโอเคโอเค เอ่อทำไมผมถึงมีสองคน To send or not to send that is the question ผมควรปิดหน้า แงบ เรียบร้อยเรียบร้อยมามามา เรามาเล่น Jump King กันดีกว่าผมสามารถกด continue ต่อได้เลย ไม่นะฉันไม่ชอบความเงียบนี้ อ่า เจ็บคอเจ็บคอโฆษณาต้องเข้าแล้วยาแก้เจ็บคอ <laughs> แป๊บนึงนะครับ มาผมควรเพิ่มเพลงสักหน่อย นี่เพิ่มเสียง โอเค อ๋อ Jump King ที่คุ้นเคย น่าคิดถึงจริงๆไอเกมบ้านี่ น่าคิดถึงจริงๆผมอ่านแชทอยู่นะครับผมอ่านแชทอยู่ผมจำไม่ได้แล้วว่าอันนี้ต้องทำไงอ๋อโดดไปทางขวาปะ โอเค โอ้คุณผมไม่ได้เล่นนานผมลืมวิธีเล่นแล้วว่ะ นิดนึงนะ โอ้โอเคโอเคโอเค ขวามาซ้ายโดดซ้าย เออผมเอา iPad เหยียบมาข้างหน้าหน่อยผมจะได้มองเห็นเต็มจอผมเปิดอันนี้ผมเล่นเต็มจอนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกอย่างลื่นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าอะไรมีอะไรกระตุกกระตุกรบกวนบอกผมด้วยนะ โดดป้าบป้าบ เอ๊ะถูกไหมวะอันนี้แล้วก็ขวาใช่ไหม อ่ะแล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย ไม่ใช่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 รูทใหม่รูทใหม่โอเคเราไปขวามา โอเค นั่น save นั่นนี่ไม่ save แต่นี่ไม่ save นั่น save แต่นี่ไม่ save นี่ไม่ save เลยนี่ไม่ save เลย ค่อยๆเล่นครับค่อยๆค่อยๆไปอย่างชิวๆครับชิวๆชิวๆค่อยๆไปอย่างชิวๆครับ อ่า อ่า ผมไปเรื่อยๆครับผมชิลผมชิลคุณผมผมผมจิตปล่อยวางคุณจิตปล่อยวางผมขอดูข้างบนหน่อยโอเค ว่าผมโดดขวาล้วนได้ปะไม่ได้ อืม เอ๊ะมันมันยังไงวะผมลืมวิธีเล่นหรือผมโดดไปทางขวาเต็มได้ไม่ได้ ผมลืม คุณผมลืมวิธีเล่น ดี แอล ซี นี้ไปแล้วไม่ได้เล่นมานาน ฟาก มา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 ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ได้ซ้ายไม่ได้ ผมต้องยังไงวะ อย่างนี้ล่ะ ไม่ อย่างนี้ล่ะ มันต้องแบบนี้ เอ๊ะมันต้องมันต้องยังไงวะ มันมันต้องเล่นยังไงวะแป๊บนึงนะอ่าผมคิดว่าผมต้องกระโดดกระโดดไปที่ อ่าตรงนี้ ไม่ใช่ โอเคโอเคโอเคแบบนี้ และน่าจะไปขวาสุดปะ อ่า ยังได้อยู่ยังไหวอยู่ อันนี้น่าจะต้อง ต้องยังไงวะเนี่ย สวัสดีคุณโอดี้บอกคุณเซนสวัสดีครับคุณโอดี้ไม่เจอกันนานทักทายครับทักทายสวัสดีครับคุณโอดี้ มาจอยกันได้นะมาจอยกันได้ ผมว่างมาก ผมเลยว่าจอยกันได้ถ้าคุณโอดี้ไม่ไลฟ์นะคุณโอดี้มีมีไลฟ์หรอวันนี้หรือคุณโอดี้ไลฟ์สองทุ่ม จอยกันได้เสมอนะครับผม โอ้ย โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นกับการกระโดดของฉัน ผมไม่เหมือนเดิมคุณผมผมไม่เหมือนเดิมฝีมือผมไม่เหมือนเดิมแล้ว ฝีมือในการในการเล่น Jump King ผมมันเปลี่ยนไป โอ้ดี ที แอล โอ้โหสู้ๆนะครับ ขอให้ เล่นได้อย่าง อ่า สบายสนุก มา